สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะ เรามาดูพี่ๆถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน พ่อโทรตามนะคะ ให้ ไป ขนควายนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปขนควายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวขอตัวกลับรถมอไซค์ออกไปก่อนนะคะ แล้วฉันจะกลับยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ตั้งเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือ อาชีพของเรา นะคะ ในตอนนี้นะคะ เราเริ่มวิ่งได้แล้วนะคะโอ้ยเพื่อน ก็ เราจะไปขนวัวนะคะ นนท์ไม่อยู่ เราก็ต้องไปคนเดียว นนท์อยู่เราก็ไปคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน <laughs> อันนี้ไปบ้านตะแก้วตรงนี้ใกล้ๆนะคะ พ่อรออยู่ที่คนนะคะ นุ่นก็เลยไปคนเดียวได้นะคะ พ่อช่วยขึ้น อุตส่าห์จะไปถ่ายรูปเล่นๆหน่อย ไม่ได้ถ่ายเลยมีงานเข้านะคะ เราจะไปคนวัวนะคะ ในราคาไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ทุกคน เออเออ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็คือ นนท์ทักไปหานนท์นะคะ แล้ว นนท์บอกว่าไฟรถโชว์ แล้วก็ มีปัญหากับไดชาร์จหรือเปล่า อันนี้นนท์ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านนท์สอบถามนนท์ไปแบบนี้ นนท์ก็บอกนุ่นมาแบบนี้เนาะ บอกว่าไฟมันโชว์แล้วก็เอ่อไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับไดชาร์จนะคะ ทุกคน ตอนนี้นุ่นก็ไม่รู้กันว่านนท์อยู่ที่ไหน นนท์ก็ไม่ได้ถามเนาะ แต่ขึ้นวัวที่อำเภอบ้านกรวดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จอดฉีดยาฉีดแบบพ่นฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็จอดดูรถนะคะ ตอนนี้นะคะ นุ่นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่านุ่นบอกว่างั้นก็ถ่ายคลิปให้ดูหน่อย ให้ลงช่องให้ดูหน่อยนะคะ ก็ใครที่อยากรู้นะคะ ให้ไปติดตามดูที่ช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะคะ ช่องนุ่นนุ่นก็ไม่รู้เนาะ รู้งี้นุ่นตัดสินใจไปกับนนท์ดีกว่า เออเนาะ อยากไปอ่ะ แต่ก็อยู่บ้านนะคะ ก็คาดว่าคืนนี้นนนอนคนเดียว นนท์ก็น่าจะกลับมาถึงเช้านะคะ เพราะว่าไปทั้งสองที่ก็คือยิงจากอำเภอบ้านกวดไปที่เอ่อขอนแก่นน่าจะประมาณสามร้อยกิโลนะคะ ไปลงที่บ้านไผ่ก่อนนะคะ ที่แรกนะคะ แล้วแม่บอกว่าให้พี่นกจอดนอนที่คอกบ้านไผ่ที่เอ่อจังหวัดขอนแก่นนะคะ ทุกคนก่อนพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่านนท์เป็นคนที่นอนเร็ว แล้วก็แบบง่วงอะนนท์เป็นคนที่แบบ ง่วงนอนเนาะเพราะว่าไม่เคยเดินทางไกลแล้วอดหลับอดนอนไง แต่ถ้านุ่นอะนุ่นนุ่นชินใช่ไหม เพราะนุ่นก็เคยไปแบบไกลๆแบบเนี้ยบ่อยแล้วกลับดึกบ่อยเนาะแล้วทีเนี้ยแม่บอกว่าให้จอดนอนก่อน ที่คอกบ้านไผ่นะคะแล้วก็ตื่นเช้า ไม่ก็นอนพักผ่อนแล้วก็อิ่มนะนอนจนอิ่มแล้วก็ตื่นไปลงที่เอ่อจังหวัดสกลนคร จากขอนแก่นไปสกลนครนุ่นไม่รู้ว่ากี่โลนะ แต่นุ่นจับ จี พี เอส ดูประมาณสองร้อยกิโลนะคะทุกคนแล้วก็ถ้ายิงจากสกลนครมาบ้านก็คืออยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกิโลนะคะ อันนี้ก็คือแม่อยากให้จอดนอนก่อนนะคะแต่ตอนนี้รถอ่ะมันมีปัญหานะคะทุกคน ก็เดี๋ยวยังไงอ่ะถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นอะไรเนาะก็ไปติดตามที่ช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะคะนุ่นก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่านุ่นถามไปนนท์ก็ตอบนุ่นมาแค่นี้เนาะเออนั่นแหละ เขาเหมาค่ารถไปน่าจะประมาณ จากขอนแก่นจากบ้านกวดไปขอนแก่นมันเจ็ดพันกว่าบาทนี่แหละแล้วก็จากขอนแก่นไปเอ่อสกลนครมันหมื่นสองหรือเปล่านี่นุ่นก็ไม่รู้นะตามที่แม่บอกนะคะตอนแรกอ่ะถ้าไปแค่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นอ่ะแม่จะไปกับพ่อนะคะคือถ้าแม่ไปกับพ่อแล้วถ้ารถเสียนี่ก็ไม่รู้จะซ่อมยังไงนะคะตอนนี้ก็คือไดชาร์จน่าจะมีปัญหาหรือเปล่าเออนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยมันต้องไปลงที่สองที่นะคะก็คือจังหวัดเอจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เอ่อสกลนครนะคะทุกคน ก็นั่นแหละก็เลยให้พี่นกไปกับนนท์แล้วก็จะมีเอ่อเจ้าของวัวที่อำเภอบ้านกรวดนะคะนุ่นไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อลุงธมหรือเปล่าที่ไปด้วยนะคะอันนี้นนท์บอกแค่ว่าเจ้าของวัวบ้านกรวดไปด้วยนะคะ เออ <laughs> ใส่โดนเกียร์หนึ่ง ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามา ติดตามกันต่อนะคะเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะไปขนควายก่อนนะคะทุกคนขนวัวขนควายนุ่นก็ไม่รู้นะคะ <laughs> พ่อโทรตามให้ไปก็ไปนะคะเดี๋ยวจะค่ำก่อนนะคะทุกคน เราก็ขึ้นควายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเนื่องจากว่า พ่อไม่ได้อยู่นะคะทุกคนคิดว่าพ่ออยู่ช่วยขึ้น เจ้าของช่วยขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางกลับบ้านนะคะเป็นควายหนึ่งตัวเดี๋ยวจะให้ดูนะทุกคนถ้าไม่ถึงบ้านมืดอ่ะจะให้ดูเขามันสวยมากยาวมากนะคะทุกคน ถ้าไปถึงบ้านแล้วแบบมันมีแสงสว่างเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะทุกคนถ้ามันเห็นชัดนะคะ เขาสวยอะตัวใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัวเอ่อขับรถกลับบ้านก่อนนะคะ มัดจำเท่าไหร่
น่าโปรเองจ้ะ
ไม่รู้เหมือนกันหนูไปเห็นแต่ตาสวรรค์
เห็นแต่ตะสวรรค์
กับเมียแก
ใครเอาขึ้นให้
ก็ตาสวรรค์นั่นแหละ <laughs> หนูก็ดึง ทุกคนดูเขามันนะคะ พี่แอคคาราบาวมาแล้ว เขามันใหญ่เนาะ มันจะลงได้ไหมเนี่ยแม่เข้าคอกไหน นี่จะเป็นลูกๆของเรานะ เรามีลูกๆนะ ตัวนี้น่ารักมากเลย
ไม่ทำไมบอกกันวันนี่เส้นก่อนได้ไหม
หมื่นห้าตัวน้อยเท่านี้
ฮะ
โอ้
โอ้แต่สวรรค์มัดอะไร
เนียงนี่แหละมัดตาสวรรค์เนียงนี่แหละมัด
ฮะ
เนียง
โอ้ มันอะไรตัว เอาดึง
โอ้เจ็บ
เยี่ยมปม
โอ้แม่ทำไมหญ้าตรงนี้มันลื่นนะวะ
รองเท้าเองเลยมันลื่นนะ
อู้แม่หัวเข่า
ที่เวลาดินแห้งให้มาโกยดินทรายแถวนี้ออก
หัวเข่าโบ๊ะอย่างแรงเลยเมื่อกี้
เอามาโกยดินทรายออกนะอย่าให้มันมันเฉะเวลา อันนี้รถขึ้นไปมันจะได้ไม่เปื้อนดิน
ดูเขามันนะคะทุกคน
มีกโซมีกโบเวโตยนาบัตรรีบหรอ
โอ้ไลฟ์สดอยู่คอกวัว
รู้ไหมซื้อทุเรียน
เอากรอบกรอบ
ซื้อทุเรียนตั้งสามลูก
ไม่เอาเละเละเอากรอบกรอบ
ของผมยุอ่ะ
เอากรอบกรอบ
ยุปัวแม่มาแปลไม่พี่มอน
อู้
ดู แม่แม่ส้มปลวกหอมยุอ่ะตุยใบเกลือบ แม่หกมาแต่
แล้วแล้วก็บอกแล้วก็บอกเตโน บอกเตนนว่า บอกเตนนว่ากินแต่ทุเรียนอะไรทุกวันที่ตัวเองกินไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ อุ้ยเจ็บอะ
อ๋อ
ลื่นล้มอีกแล้ว
ดูอ่ะ มันกินฟางนะตัวเนี้ย
อ่ะ
กินเยอะมากเลย รัดมันเด้อเดี๋ยววัวมันออก
ไปเฮ้ย
ปิดคอก
อุ้ยแม่ตัวใหญ่มากดูเขาโอ้โห อ๋อชนอีกเอ๊ะไปไหน ตีนี่แหละ
ออก
พ่อมาแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะทุกคน
แล้วมาโยทุเรียนตกมาตันแต่
เนียงอ่ะกิน กับพี่เน็ก
บอก